สวัสดีครับ อยู่กับเรานะครับ ทางช่องนะครับ ปานฝันแฟมิลี่นะครับผม ก็กราบสวัสดีนะครับผมแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับ อ่ะทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศเนาะนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณนะครับ อ่ะผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมที่มอบสับปะรดนะครับ ให้กับครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับ อ่ะหนึ่ง หนึ่งล็อกนะครับผมหรือหนึ่งต้งนะครับผมให้กับครอบครัวน้องปานฝันนะครับพ่อควานก็กราบขอบพระคุณนะครับผมที่เมตตานะครับอ่าครอบครัวนะครับของน้องปานฝันนะครับก็กราบขอบพระคุณนะครับผมคุณแม่นะครับเนาะ อ่าพ่อควานก็เพิ่งมาจาก อ่าปลูกหญ้านะครับ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่นะครับตรงหกไร่ยังไม่ได้ปลูกนะครับเพราะว่าอ่ารถไถดันยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับวันนี้เพิ่งหยุดตกนะครับ ก็ไปปลูกอ่าไปซ่อมแซมนะครับตรงที่หนึ่งไร่นะครับตรงที่ยังไม่เกิดเนาะนะครับก็เลย อ่ามาถึงก็เห็นนะครับรถสับปะรดมาจอดนะครับแล้วก็ได้ลงนะครับอ่าตรงหน้าหมู่บ้านอ่าตรงข้างหน้าบ้านของพ่อควานเลยนะครับเนาะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่เมตตานะครับครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งนะครับ ก็กราบขอบพระคุณนะครับผม ตอนนี้กำลังลงนะครับผมนะครับ กำลังลงเลยนะครับ อ่ะเข้าไม่ได้นะครับเข้าอยู่ไปอยู่ข้างในไม่ได้เพราะว่า อ่า จะมีน้ำเฉอะแฉะนะครับผม <laughs> อ่าเป็นอ่าเป็นเป็นดินเหนียวนะครับเป็นดินเหนียวนะครับนี่นะครับจะเข้าทางของ อ่าบ้านน้องปันฝันไม่ได้นะครับทุกทีนะครับพ่อควานจะเอาไว้ข้างในนะครับเพราะว่า อ่าถ้าไว้ข้างในนะครับจะจะไม่ได้แห้งเหี่ยวนะครับแล้วก็จะไม่ได้เปื่อยนะครับถ้าโดนฝนโดน อ่าโดนแดดนะครับแต่ตอนนี้มันเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่า อ่า น้ำยังขังอยู่นะครับเพราะว่าฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนก่อนนะครับ อ่าเมื่อคืนก่อนเลยนะครับนี่ยังเฉอะแฉะอยู่นะครับนี่ยังเข้าไม่ได้นะครับ <laughs> อ่ายังเฉอะแฉะนะครับแม่ส้มโอก็เล่นนะครับเล่นเป็นหลุมเป็นบ่อหมดแล้วนะครับผมนี่ <laughs> อ่ะวันนี้ยังยังยังไม่ได้ไปข้างนอกนะครับเพราะว่าพ่อควานเพิ่งไป อ่าไปปลูกหญ้ามานะครับผมไปปลูกหญ้ามานะครับที่หนึ่งไร่ไปซ่อมแซมนะครับไม่ได้ไปปลูกนะครับไปซ่อมแซมนะครับ เพราะว่าบางบางบางล็อกนะครับก็ จะแห้งเหี่ยวนะครับไม่เกิดนะครับเพราะว่าพ่อควานไปปลูกตอนตอนที่ อ่า ฝนยังไม่มีนะครับปลูกปลูกก่อนเพื่อนนะครับปลูกก่อนเพื่อนแต่แล้วมัน อ่าแต่แล้วนะครับ หญ้าที่ปลูกนะครับ ก็แห้งเหี่ยวไปเลยนะครับ <laughs> ไม่เกิดไม่เกิดให้เลยนะครับ ผมนะครับ ไม่เกิดขึ้นให้เลยนะครับ <coughs> ไม่เกิดขึ้นให้นะครับ เพราะว่า อ่าช่วงร้อนด้วยแล้วนะครับ ผมแล้วก็มาถูกฝนนะครับ ก็จะเปื่อยนะครับ ผมจะเปื่อยเลยนะครับ อ่าพ่อควานก็เลยไปตั้งแต่เช้านะครับ กับแม่ฟานนะครับ ไป อ่าไปซ่อมแซมนะครับ อ่าสี่ สี่กระสอบนะครับ แต่ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ ยังไม่เสร็จเลยนะครับ ตอน ยังไม่เสร็จ สี่กระสอบนะครับ ซ่อมยังไม่เสร็จนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ครึ่งทางเลยนะครับ ผมนะครับ ต้องใช้เวลาอีกนะครับ สี่ห้าวันนะครับ ถึงจะเสร็จนะครับ เพราะว่าไปตอนเช้าตอนเย็นพ่อควานไม่ได้ไปนะครับ ตอนเย็นไม่ได้ไปเนาะนะครับ ผม <laughs> อ่าสงสัยหิวแล้วนะครับ ผมนี่ หิวยัง หิวยังครับ นะ หิวยังจับมือก่อน จับมือพ่อก่อน จับมือพ่อก่อนเออโอ้สอนง่ายนะครับโอ้จับมือก่อนเดี๋ยวให้กิน อันนั้นไม่ให้กินเดี๋ยวพ่อไม่ให้กินจับมือก่อนครับ จับมือก่อนครับ โอเคครับนี่นะครับโอ้หิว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 ดึงมือพ่อไปไหนเนี่ยดึงมือพ่อไปไหนครับ อ่ะเดี๋ยวพ่อให้กินเดี๋ยวพ่อให้กินเอากล้วยใช่ไหม เอากล้วยบ่ อะ เอากล้วย อาปากก่อนอาปากก่อนดูดูปากก่อนถ้าหิวอุ้ย ไหนปากไหนปากอุ้ยปากใครเนี่ย ปากหนูปันฝันใช่ไหม ฮะ ปากหนูใช่ไหมไหนปานหนูปานหนูอยู่ตรงไหนครับปานหนูอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ นี่เหรอ โอ้นี่ปานของหนูไหนตานี่ตา ไหนตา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 อยู่ตรงไหนครับนี่อ๋อ โอ้ยเก่งจังเลยครับเก่งจังเลยครับคนสวย <coughs> เอาเอา จับมือไปไหน <laughs> เอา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  เอา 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 จับมือครับ หิวหิว โอ้พ่อหิวโอ้วันวันบอกว่าพ่อหนูหิวแล้วหนูเพิ่งตื่นพ่อไปไหนมาพ่อไปปลูกหญ้ามาลูกพ่อไปปลูกหญ้าไว้ให้แม่หญิงกับคุณป้าส้มโอเอาไว้ให้หนูด้วยเอาไว้ให้หนูกินด้วย เนาะ ทำไมเก่งจังวันนี้ วันนี้ทำไมเก่งจังครับ โน่นย่าหนูกำลังมาเลยขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอบคุณขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีก่อนเร็วเร็ว แล้วคนสวยแล้ว แล้ว เร็ว คนสวยอยู่ไหนเนาะทำอะไรเนาะเดี๋ยวพ่อให้กล้วยกิน <coughs> เดี๋ยวพ่อให้กล้วยกินแป๊บหนึ่งก่อนนะ โอเคไหม อึยัง อึยังเนี่ยอึยัง โอ้ยอึแล้วทำไมไปเหยียบแบบนี้ลูก โอ้ยอึแล้วเหยียบทิ้งเลยอึแล้วเหยียบเล่นด้วยนะครับนี่เป็นอึของน้องนะครับ อ่ะสามสี่ก้อนนะครับอึแล้วเหยียบเลย ไปเหยียบทำไมลูก ฮะเหยียบทำไม <coughs> นู่นคุณปลาส้มโอก็กำลังทานอยู่นะครับ อ่ากำลังทานนะครับเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมนะครับเป็นหญ้าเนเปียนะครับผมนะครับเดี๋ยวเราก็จะ อ๋อเป็นช้างแดงแล้วนะครับเนี่ย เป็นช้างแดงแล้ว เป็นช้างแดงแล้วนะครับ <laughs> หิวหิวมาตามพ่อเลยหิวใช่ไหมครับ อันขวัญหิวใช่ไหม หิวใช่ไหม อ่ะหิวจับมืออีกครั้งหนึ่ง จับมือครั้งหนึ่งก่อน จับมือก่อน จับมืออ๋อ เก่งจังเลยครับเก่งจังเลยเอามือไปไหนไม่มีกล้วยนะนี่ ไม่มีกล้วยจะดึงมือไปไหน <laughs> อ๋อ อันฝันเก่งจังเลยครับ อันฝันเก่งจังเลยครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับผมผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่มอบอาสับปะรดนะครับมาให้กับครอบครัวน้องปันฝันนะครับ ขอกราบขอบพระคุณด้วยนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีนะครับอามอบมาให้หนึ่งตรงนะครับผมหนึ่งตรงนะครับ หรือหนึ่งล็อกนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนเนาะนะครับเพราะว่า เราสั่งนะครับรถกระบะก็ได้เยอะนะครับกินอยู่ได้ ยี่สิบวันนะครับยี่สิบวันตอนนี้ก็เหลือเดี๋ยวพ่อควานพาไปดูนะครับก็ยังเหลือนะครับ ตั้งแต่ที่พ่อควานได้สั่งนะครับนี่ก็จะเป็นต้นกล้วยนะครับต้นกล้วย อ่าก็เหลือนะครับคืนนี้น่าจะกินกลางวันนี้น่าจะกินหมดพอดีนะครับ นี่นะครับเป็นต้นสับปะรดนะครับ ก็ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดวันวันนี้นะครับผม <laughs> อ่ายี่สิบเอ็ดวันนะครับผมที่พ่อควานได้สั่งรถกระบะ อ่ารถคอกนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่าจะได้เยอะขนาดไหนนะครับ เข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าอ่าติดติดลมนะครับ <coughs> ติดลมอยู่นะครับเพราะว่าเป็นเป็นที่อ่านี่คุณป้าสมโอก็ วางระเบิดไว้นะครับเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อนะครับ นี่นะครับ จะเข้าไม่ได้นะครับอ่าไว้ให้ เขาไว้ข้างนอกนะครับหน้าบ้านของพ่อควานนะครับ ก็น่าจะเสร็จนะครับ
ถ้าเยอะกว่าปิกอัพอยู่
อืม
ข้างล่างมันดึงบ่ออกกันเอาทั้งเครื่องหัน
เอาเทิงก็ได้ครับ เดี๋ยวพ่อควานจะขนย้ายนะครับรอน้ำให้แห้งก่อนนะครับผม ใส่ รถเข็นเข้าไป ไว้ข้างใน อ่าถ้าไว้ข้างนอกนะครับก็จะแห้งเหี่ยวนะครับเวลาฝนตกมาก็ จะเปื่อยนะครับและข้างล่าง ไปอับ ชื้นนะครับและช้างก็จะไม่ค่อยกินนะครับ ถ้าแห้งๆแบบนี้สดๆแบบนี้น้องจะชอบมากนะครับ ก็คลิปนี้นะครับผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อแจ้งเตือนนะครับเพื่อจะได้ดูคลิปของน้องปานขวัญนะครับกราบขอบพระคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณครับผม